เอาจริงหรือโจไบเดนจะเริ่มเปลี่ยนรถของรัฐบาลกลางมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด เรียกว่าสร้างความฮือฮาอีกครั้งหลังเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา รัฐบาลกลางจะเริ่มยุติการใช้งานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สันดาปไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ทั่วไป รถบรรทุก และอื่นๆ แล้วเปลี่ยนหันมาใช้ยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าแทน ทั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมนโยบายการใช้พลังงานสะอาด เพื่อลดวิกฤตมลพิษทางอากาศของโลก โดยยานพาหนะไฟฟ้าทั้งหมดที่จะนำมาทดแทนนั้นโจไบเดนได้กล่าวว่าจะเป็นยานพาหนะที่ถูกผลิตขึ้นที่อเมริกาโดยคนอเมริกาเอง ตามรายงานล่าสุดของ Federal Fleet Report ยานพาหนะที่เป็นของรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกามีมากกว่า 645,000 คัน เป็นยานพาหนะพลเรือน 245,000 คัน ยานพาหนะทางการทหาร 173,000 คัน และยานพาหนะหน่วยไปรษณีย์อีก 225,000 คัน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยทีเดียว จากการแถลงข่าวของโจไบเดนแม้จะเป็นการแถลงข่าวที่ไม่ได้มีรายละเอียดมากนัก แต่เมื่อเป็นคำพูดจากปากประธานาธิบดีย่อมมีน้ำหนักมากเป็นพิเศษ และหากเป็นไปตามที่โจไบเดนได้กล่าวนั้น แน่นอนว่าจะเป็นผลดีต่อบริษัทยานยนต์ในประเทศ ไม่ว่าจะเป็น General Motors Tesla Lordtown และแบรนด์อื่นๆ ความชัดเจนของโจไบเดนที่พยายามผลักดันนโยบายสิ่งแวดล้อมนั้น ถูกแสดงตั้งแต่ช่วง 2-3 วันแรกที่เข้ารับตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นการกลับเข้าร่วมข้อตกลงปารีสอีกครั้ง ซึ่งข้อตกลงดังกล่าวนั้นเป็นการดำเนินงานด้านการลดก๊าซเรือนกระจก การปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นอกจากนั้นยังได้มีการแต่งตั้งทีมผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายสภาพอากาศขึ้นมาอีกด้วย และสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมในการเปลี่ยนยานพาหนะทั้งหมดของรัฐบาลกลางเพื่อมาใช้ยานพาหนะไฟฟ้านั้น ยังไม่มีข้อมูลว่าจะเป็นเมื่อไหร่ และมีกรอบเวลาแล้วเสร็จตอนไหน ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้ง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้าง หากไทยเราจะเอาแบบเขาบ้างจะดีไหม คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ